I'd walk through fire with you.
จ่าน้อยเขยไทเลยคนผู้หายไข้เติบ จะนำผ้าพี่น้องป้องไปไปหูจักกับขุนส่าหรือว่าจางซีฟู่ นี่มีชื่อไทยว่าจัน จางตระกูลครับเป็นอดีตผู้นำกองทัพมิ่งไตซึ่งต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชให้แก่ชนกลุ่มน้อย ชาวไทยใหญ่ในพม่าแล้วก็เป็นผู้คิดค้นแล้วก็เป็นผู้ที่ผลิต ค่าเฮโรอีนฟินรายใหญ่ของโลกเลยทีเดียวโดยมีที่มั่นอยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำมีอิทธิพลอยู่ในรัฐฉานและก็ว่าขุนส่ามีบิดาเป็นชาวจีนและก็มารดาเป็นชาวไทยใหญ่ชื่อว่านางแสงคำขุนส่านะเคยตั้งกองกำลังไทยใหญ่อยู่ที่บ้านหินแตกในเขตตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายปี 2506 มีการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกบ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลวัดโรงเรียนในพื้นที่ฐานการผลิตเฮโรอีนและก็จากฟินที่ลักลอบนำเข้าจากรัฐฉานและก็รัฐโยนกนะส่งขายไปทั่วโลกแล้วครับปี 2512 ทางการพม่าจับตัวขุนส่าไปจำคุกแล้วก็ในข้อหาค้ายาเสพติดและก็ได้รับการปล่อยตัวในปี 2516 ครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับชีวิตของแพทย์ชาวโซเวียตนะ2 คนที่กองกำลังขุนส่าจับได้เป็นตัวประกันที่บ้านหินแตกจากเหตุการณ์ครั้งนั้นรัฐบาลไทยนะจึงมีนโยบายครับผลักดันกองกำลังขุนส่าออกนอกประเทศตำรวจตระเวนชายแดนของไทยได้กวาดล้างในบ้านหินแตกในวันที่ 21 มกราคม 2525 กองกำลังขุนส่าย้ายไปตั้งอยู่ฝั่งพม่าที่บ้านหัวเมืองตรงข้ามกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปลี่ยนชื่อเป็นกองทัพร่วมซ่าน และก็เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภาพปฏิวัติ ในปี 2528 ในปี 2532 ทางการสหรัฐตั้งค่าหัวขุนส่าเป็นเงินจำนวน2 ล้านดอลลาร์เพื่อนำตัวขุนส่าไปดำเนินคดีหลังจากที่ศาลสหรัฐสั่งฟ้องในข้อหาลักลอบนำเข้าเฮโรอีนจำนวน 1,000 ตันเข้าประเทศในเดือนมกราคม 2539 ขุนส่า ตกลงสวามิภักดิ์และก็ส่งมอบอาวุธของกองทัพมิ่งไตแก่ทหารพม่านะเพื่อแลกเปลี่ยนกับการบ่ถูกส่งโตเป็นผู้ร้ายข้ามแดนให้กับสหรัฐขุนส่าถูกทหารพม่าคุมโตให้อยู่ภายในบ้านพักในย่างกรุงต่อมา ได้ล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์ความดันสูงและก็โรคเบาหวานโรคเก่าจนกระทั่งเสียชีวิตในคืนวันที่ 26 ตุลาคม 2550 อายุ 73 ปีครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับจ่าน้อย เขยไทเลยคนผู้ฮ้ายไคเติบแน่เด้อครับ ขอบคุณครับ